JK โนสวัสดีค่ะ บ้านพร้อมอยู่นะคะ อยู่ที่ตำบลตลิ่งชันค่ะ อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ บ้านใกล้ตัวเมืองนะทุกท่าน อยู่ใกล้ถนนทางหลวงเพียงแค่ หนึ่งร้อย เมตรเท่านั้น ใกล้ถนนสายหลัก สาม กิโลเมตรค่ะ อยู่ในชุมชนนะคะ ไม่เปี่ยวค่ะทุกท่าน บ้านหลังนี้นะคะ อยู่บนพื้นที่ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ตารางวาค่ะ สองห้องนอน สองห้องน้ำ มีห้องครัวและมีห้องโถงใหญ่กว้างๆนะคะ ราคา เก้าแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนได้เลยนะคะ ไฟฟ้าประปา มีครบ อยู่ติดถนนคอนกรีต เดินทางก็สะดวกค่ะ และยังอยู่ใกล้กับตัวเมืองสุพรรณบุรีด้วยนะคะ ห่างเพียงแค่ ยี่สิบสี่ กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ สนใจจับจองติดต่อนัดชมกันก่อนค่ะ ติดต่อนัดหมายล่วงหน้าตามเบอร์โทรตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปเลยนะคะ โทรคุยกับผู้ขายไม่ว่าจะสอบถามหรือว่านัดเข้าชมแปลงจริงก็สามารถติดต่อทักเข้าไปได้เพียงท่านสนใจนะคะ ในวันนี้ JK โนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ